สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนไลฟ์ใน Facebook กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ
Open up your eyes till you're blinded by the lies.
ก็จะเป็นตัวด้านล่างตัวนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้กันไปด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไว้แล้วนะคะ เคยเข้าใช้งานกันไว้แล้ว สามารถเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกเลยนะคะ เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เพิ่ม หัวใจ เพิ่มถูกใจ เพิ่มไลค์โพสต์นะคะของ Facebook นะคะ บริการนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ ค่ะไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโฟลเดอร์การใช้บริการนะคะ คัดลอกกันมาเลยค่ะ ไปตรงเวลาเลยนะคะ วันนี้จะเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะนำมาวางได้เลยนะคะ จำนวนขั้นต่ำ ห้าสิบ นะคะ ใส่ไปหนึ่งร้อยนะคะ ในราคา หก บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ เป็นประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้ก็รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่สองช่องทางนะคะ เป็นสแกน คิว อาร์ Code นะคะ กับคริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างการสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ติดต่อแอดมินนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะ นำเลขออเดอร์มาวางกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ใส่รูปกันได้ด้วยนะคะ สั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอดหัวยอดถูกใจขึ้นหรือยัง ลองดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ยอดไลค์ก็ขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้ามาในเว็บไซต์ดูผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ค่ะสร้างตัวตนและเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เธอช่วยกันเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ